ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หมอนีน่านะคะ แม่นๆท่านี้เลยนะคะ วันนี้นะคะ หมอนีน่านะคะจะมาเปิดดวงนะคะ ในรายการพระพิฆเนศพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงกัน สิบสอง ราศีครึ่งปีหลังนะคะ เราจะมาเช็คกันทุกเรื่องราวนะคะ การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ การศึกษา และเรียนว่าราศีธนูครึ่งปีหลังเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงด้วยไพ่พระพิฆเนศดวงตาสวรรค์นะคะ เป็นลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญานะคะ แต่เพียงผู้เดียวของอาจารย์นีน่านะคะ ก่อนอื่นนะคะ ในการทำนายนะคะ อาจารย์จะเชื่อมจิตนะคะ ด้วยพลังจิตไปที่ไพ่พระพิฆเนศดวงตาสวรรค์นะคะ ค่ะ ตอนนี้อาจารย์ได้เชื่อมจิตไปที่ไพ่พระพิฆเนศดวงตาสวรรค์นะคะ วันนี้เราจะมาเช็คดวงของราศีมังกรนะคะครึ่งปีหลังนะคะ ทุกเรื่องราวนะคะ จะละเอียดมากนะคะ เราจะมาทำนายดวงนะคะด้วยพระพิฆเนศดวงตาสวรรค์ว่ามีความแม่นยำอย่างรู้อนาคต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้รับประกันนะคะ ในเรื่องของ หน้าที่การงานนะคะของราศีมังกรนะคะครึ่งปีหลังนี้ถือว่าเป็นปีที่โดดเด่นนะคะได้ไพ่เบอร์สิบเก้านะคะผู้ใดที่ทำงานนะคะมีโอกาสนะคะได้ขยับเงินเดือนขึ้นนะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะถือว่าเป็นปีทองใครทำงานนะคะปีนี้ก็อาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังใครเป็นนักร้องนักแสดงดารานะคะก็ถือว่าจะได้รับความนิยมความชื่อเสียงนะคะนำมาซึ่งชื่อเสียงและนำมาซึ่งโชคลาภนะคะถือว่าราศีมังกรครึ่งปีหลังนี้นะคะมีโชคลาภดีนะคะจะมีเกณฑ์ได้รับเงินพิเศษพิเศษเงินเงินเดือนขึ้นนะคะหรือได้รับเงินปันผลหรือว่าเงินจากการซื้อหุ้นซื้อหุ้นนะคะแล้วก็ราศีมังกรนะคะในเรื่องของความรักนะคะใครที่คบกันมานานแล้วนะคะครึ่งปีหลังนี้มีโอกาสที่จะได้แต่งงานได้พบคู่แท้ได้มีความสุขนะคะสมหวังในความรักนะคะได้เจอคู่ครองที่รวยนะคะของราศีมังกรนะคะได้ได้พบคนคู่ที่หน้าตาดีรวยเป็นคนมีชื่อเสียงนะคะแล้วก็คุณก็จะสมหวังในความรักถือว่าเป็นความรักที่สุขสมหวังนะคะของราศีมังกรซึ่งปีหลังนี้ถือว่าความรักคุณดีมากนะคะแล้วก็ในเรื่องของ ปีนี้นะที่การงานคุณมีโอกาสที่ได้งานดีๆโปรเจกต์ดีๆนะคะมีคนนำ มาเสนอคุณนะคะปีนี้เป็นปีทองนะคะของราศีมังกรมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ และปีนี้เป็นโอกาสทองนะคะ มีโอกาสนะคะ ได้ไพ่พระขันธกุมารนะคะ หมายความว่าคุณมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ เป็นงานที่ดี มีโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ถือว่าเป็นปีที่ดีในการเริ่มต้นลงทุนทำธุรกิจการค้านะคะ หรือการค้าการขายนะคะ ถือว่าเป็นดวงที่เปิดนะคะ แต่ต้องระวังนะคะ ความหนักใจนะคะ ปีนี้มีโอกาสทองในเรื่องของการงานมาหลายอย่างนะคะ ในเรื่องของการงานก็มีโอกาสที่จะมีโปรเจกต์ดีๆ งานดีๆ มีคนมาติดต่อคุณนะคะ ได้งานมากขึ้นนะคะ มีโปรเจกต์มีความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องของหน้าที่การงาน แต่ในเรื่องของการงานต้องระวังนิดนึง ถ้าคุณทำงานนะคะ ในลักษณะนะคะของเป็นทีมงานนะคะ ได้ไพ่ห้าสิบเจ็ดนะคะ ครอบครัวของพระศิวะเจ้านะคะตรงมีการถกเถียงกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ มีการขัดขัดแย้งกันในเรื่องของความคิดนะคะ อาจจะมีปากมีเสียงกันในที่ทำงานนะคะ ต้องระวังของราศีมังกรครึ่งปีหลังนี้นะคะ ควรจะใช้ความสงบนะคะ ยุติความเคลื่อนไหวนะคะ หมายถึงเราสงบปากสงบคำดีกว่านะคะ ดีกว่าไปต่อล้อต่อเถียงกับ คนร่วมงานนะคะ มีการทำงานเป็นทีมนะคะ เกิดการขัดแย้งนะคะ ต้องระวังของราศีมังกรนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องยึดยึดหลักนะคะ เราได้ให้พระพุทธเจ้านะคะ ทรง ทรงมาช่วยเหลือนะคะ สัตว์นรกนะคะ หรือลงมาโปรดสัตว์นรก หมายความว่าถ้าผู้ใครผู้ใดทำดีนะคะ ก็เราจะได้รับความดี ถ้าใครทำชั่วก็จะได้รับการลงทัณฑ์ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปสนใจกับศัตรูหมู่มารนะคะ ของราศีมังกรครึ่งปีหลังนะคะ เราก็พยายามทำความดีนะคะ ผลบุญบารมีนะคะ สิ่งที่เราได้ทำความดีสร้างสมมา ก็จะมาเกื้อหนุนเรานะคะ ใครที่เคยห่างเหินแยกกับแฟนไป ปีนี้ก็มีกลับมาให้อภัยกัน มีความเข้าใจในความรักกันมากขึ้นนะคะ มีความช่วยเหลือกันมากขึ้นในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่เคยมั่นหมายกันนะคะ ราศีมังกรก็มีโอกาสได้แต่งงานกัน ครึ่งปีหลังนี้จะได้พบคู่แท้นะคะ สุขสมหวังของราศีมังกร นะคะ ส่วนในเรื่องของ สุขภาพนะคะ ได้ไพ่เจ็ดสิบเก้านะคะ ก็หมายถึงว่า โดนจระเข้กัดกินนะคะ สุขภาพนี้ต้องระวังนะคะ อาจจะมีการติดสินบนนะคะ ของราศีมังกรต้องระวังต้องเพื่อเคยคุณเคยบนไว้ก็ต้องรีบแก้บนนะคะ แล้วก็สุขภาพเนี่ยคุณต้องระวังคนที่คิดร้ายกับคุณนะคะ คิดร้ายหมายถึงว่าคอยใส่ร้ายป้ายสีให้เกิดความเสียหายในหน้าที่การงานคิดไม่ดีกับคุณ นะคะ พยายามที่จะทำร้ายต้องทำร้ายคุณ เพราะฉะนั้นคุณต้องระวังให้มากขึ้นนะ พยายามไปทำบุญถวายสังฆทานให้แก่เจ้ากรรมนายเวรและศัตรูหมู่มาร เพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรได้ตามคุณมาแล้ว แต่ว่าคุณยังโชคดีที่คุณมีผลบุญเก่านะคะ หนุนนำอยู่นะคะ ก็เลยไม่ตกอยู่ในสภาพที่เลวร้ายอะไรมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำเร่งกระทำก็คือให้พยายามในวันเกิดของคุณราศีมังกรนะคะ ให้ทำบุญอุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรให้มากขึ้น เพราะถ้าเจ้ากรรมนายเวรตามมานะคะ อาจจะกระทบในเรื่องจะกระทบผลในเรื่องสุขภาพนะคะของคุณ นะคะสุขภาพนะคะราศีมังกรนะคะจะได้อย่างเสียอย่างคือหน้าที่การงานการเงินเนี่ยถือว่าดีนะคะแต่ในเรื่องของสุขภาพนี่ต้องระมัดระวังเพราะว่างานมีความรับผิดชอบมากขึ้นเพราะได้ตำแหน่งสูงขึ้นนะสุขภาพต้องระวังแต่ช่วงนี้อาจารย์แนะนำนะคะราศีมังกรควรหลีกเลี่ยงที่จะเดินไปท่องเที่ยวทางน้ำทางทะเลนะคะเพราะว่าหมายถึงภาพที่ปรากฏนะคะหมายถึงการเกิดอันตรายจากทางน้ำนะคะควรที่จะหลีกเลี่ยงของราศีมังกรนะคะในครึ่งปีหลังนี้นะคะแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะช่วงนี้ ให้ราศีมังกรนะคะทำบุญแล้วก็พยายามอโหสิกรรมแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆศัตรูหมู่มารหรือว่าผู้ที่คิดร้ายกับท่านนะคะก็จะแพ้ภัยตัวเองนะคะเรายึดหลักทำดีได้ดีทำชั่วไม่ได้ชั่วนะคะใครคิดร้ายก็จะแพ้ภัยตัวเองเขาก็จะได้รับผลกรรมไปนะคะเพราะฉะนั้นผู้ใดนะคะราศีมังกรคิดจะเรียนนะคะปีนี้ถือว่าสมัครเรียนสมัครสอบก็ถือว่าผ่านนะคะอยู่ในเกณฑ์การเรียนดีนะคะของราศีมังกรเป็นเด็กที่มีความคิดเฉลียวฉลาดนะคะเป็นเด็กที่เก่งนะคะมีความทะเยอทะยานนะคะราศีมังกรนะคะมีความเข้มแข็งมีความ หนักแน่นนะคะคนราศีนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากในราศีมังกรนี้ถือว่ามีดีมีร้ายสลับกันไปนะคะของชีวิตของคนฉะนั้นอาจารย์มีหลักข้อคิดนะคะสำหรับชีวิตของคนเรานะคนเรานะคะจะมีความสำเร็จนะคะในเรื่องหน้าที่การงานชีวิตรักหรือครอบครัวนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือความกตัญญูนะคะต่อบิดามารดาและบุพการีนะคะคือท่านนะคะต้องพยายามนะคะเคยผิดพลาดเคยล่วงเกินต่อบิดามารดานะคะก็ให้ไปกราบนะคะขอขมาลาโทษนะคะสิ่งที่ได้ทำไปแล้วก็ให้มีความกตัญญูนะคะเลี้ยงดูท่านไม่ขาดไม่หายนะคะถึงเวลาข้าวน้ำก็ถึงเวลาถ้าเกิดว่าเราไม่ทำบุญกับพระในบ้านอาจารย์จะยึดหลักนิดนึงว่าการจะทำบุญที่ใดก็แล้วแต่นะคะถ้าคุณไม่ทำบุญกับพระในบ้านคุณไปใส่พระใส่บาตรกับพระสงฆ์นะคะมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรพระในบ้านคุณก็ยังอดอยากไม่ได้กินนะคะเพราะฉะนั้นชีวิตคนเราจะดีขึ้นจะยากดีมีจนหรือจะรวย นะคะก็มันดูแลผู้มีพระอุปการะคุณกับเราก็คือพ่อแม่บิดามารดาอย่าเถียงท่าน นะคะพยายามให้ความสุขกับท่านเพราะว่าท่านก็อยู่กับเราไม่นานนะคะตัวเราก็อยู่บนโลกนี้ไม่นานเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะมีความคิดแล้วก็ปัจจัยดีให้กับท่านผู้ชมลองนำไปใช้ดูนะคะและเลขนำโชคของราศีมังกรนะคะ เราจะเซอร์ไพรส์กันนะคะด้วยเลขนำโชคนะเลขนี้จะเป็นเลขทะเบียนมือถือเลขรถหรือเลขบ้านก็ดีนะคะได้เลขห้าสิบสองนะคะของราศีมังกรก็ลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยง เป็นเลขนำโชคของบนโทรศัพท์มือถือเลข เลขทะเบียนรถนะคะก็ถือว่าเลขดีแล้วอันนี้อาจารย์จะมาเสี่ยงทายด้วยริบบิ้นของขวัญว่าสีนำโชคของราศีมังกรนะคะเป็นสีไหนนะคะ ค่ะได้สีเหลือง นะคะได้สีเหลืองหรือสีทองนะคะของราศีมังกรนะคะก็ลองนำไปใช้ดูนะคะ สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอขอบคุณนะคะท่านผู้ชมที่ติดตามเสียสละเวลาอันมีค่านะคะมารับชมรายการพระพิฆเนศพยากรณ์ของหมอนีน่าแม่นๆนะคะเราก็จะมีดูดวงนะคะเป็นดูดวงรายเจ็ดวันนะคะสำหรับที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลขนำโชคสีนำโชคนะคะเข้ามาติดตามกันได้ที่ YouTube นะคะหมอนีน่าแม่นๆแล้วจะมีดูดวงความรักสำหรับท่านที่เกิดเดือนมกรานะคะถึงเดือนธันวาคมนะคะภายในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราจะเช็คกันละเอียดนะคะเกี่ยวกับคู่ครองเนี่ยคู่ของคนที่เกิดเดือนมกราว่าถึงเดือนธันวาว่ามีลักษณะแบบไหนอะไรทำงานได้อาชีพอะไรเราจะมาเจาะลึกทุกประเด็นนะคะเข้ามาติดตามนะคะแล้วก็จะมีเป็นเครื่องรางนำโชคนะคะเกี่ยวกับการค้าการขายเสริมดวงเสริมความรักนะคะราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทสามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook หมอนีน่าแม่นๆแล้วก็ ไลน์ นะคะก็เข้ามาติดตามกันนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ